สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้านะคะ สวัสดีลูกค้าใหม่และลูกค้าเก่านะคะ และสวัสดีพี่ๆที่เข้ามาในดูดูในไลฟ์สดตอนนี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะโกโก้ครันช์ช็อกโกแลตนะคะ สูตรเข้มข้นนะคะ มีท็อปปิ้งให้เลือกหลากหลายรสเลยนะคะ ลูกค้ามีให้เลือกหลากหลายรสนะคะ สนใจกดสั่งซื้อในตะกร้าได้เลยนะคะ วันนี้นะคะโกโก้ครันช์ช็อกโกแลตช็อกโกแลตนะคะ สองร้อยเจ็ดสิบ กรัมเอาไปในราคา แปดสิบสอง บาทเท่านั้นนะคะ จาก เก้าสิบเก้า บาทนะคะ ตะกร้านี้นะคะคัดมาแล้วนะคะ flash sale นะคะ ตะกร้าที่เอามาขายนะคะ น้องคัดมาแล้วนะคะว่าเป็น flash sale นะคะพี่หากพี่เจอราคาที่ถูกกว่า แปดสิบสอง บาทในตะกร้าของน้องนะคะ ให้พี่รีบกดเลยนะคะ เพราะว่าเป็นตะกร้าที่ flash sale นะคะ ส่วนตะกร้านี้นะคะ แปดสิบสอง บาทนะคะโกโก้ครันช์นะคะรสช็อกโกแลตนะคะ เป็นสูตรเข้มข้นนะคะ มีท็อปปิ้งให้เลือกหลากหลายรสเลยนะคะ ลูกค้า แปดสิบสอง บาทนะคะ จาก เก้าสิบเก้า บาทนะคะ มีคิทแคทนะคะ ไมโลโอริโอนะคะ มีนูเทลล่านะคะ มีโอวัลติน white malt ช็อกโกแลตช็อกโกแลตนะคะ มีโอวัลติน white malt นะคะ มีครีมโอไวท์นะคะ ลูกค้า มีบิสคอฟฟี่นะคะ ลูกค้ามีไมโลไว้นะคะ ลูกค้าสนใจกดสั่งซื้อในตะกร้าได้เลยนะคะ หาของกินให้ลูกนะคะ หาที่มีประโยชน์นะคะ อันนี้นะคะ สามารถทานคู่กับขนมปังได้นะคะ หรือทานทานคู่กับแครกเกอร์ได้นะคะ จะดีมากๆเลยนะคะ ลูกค้าอันนี้นะคะ ให้ลูกกินเป็นอาหารเช้าก็ได้นะคะ เอามาทานคู่กับขนมปังนะคะ ยิ่งดีเลยนะคะ พี่วันนี้นะคะเอาไปในราคา แปดสิบสอง บาทนะคะ จาก เก้าสิบเก้า บาทนะคะ มีคูปองส่วนลดให้ด้วยนะคะ มีคูปองส่วนลดให้ด้วยนะคะ พี่พี่กดคูปองส่วนลดไปด้วยนะคะ มีชำระเงินปลายทางนะคะ สนใจกดสั่งซื้อในตะกร้าได้เลยนะคะ รีบกดรีบจิ้มเลยนะคะ พี่อร่อยทุกรสนะคะ อ่านรีวิวแล้วนะคะ ลูกค้าจะกลับมารีวิวให้ได้เลยนะคะ ว่าอร่อยทุกรสนะคะ มีพี่ที่สั่งคิทแคทไปนะคะ รอบแรกสั่งไปกระปุกเดียวรอบสองรอบสามสั่งสั่งกลับไปสองสามกระปุกเลยนะคะ พี่รสไมโลก็ขายดีนะรสที่ขายดีคือรสคิทแคทรสโอวัลตินรสไมโลนะคะ พี่สนใจกดสั่งซื้อในตะกร้าได้เลยนะคะ เอาไปในราคา แปดสิบสอง บาทเท่านั้นนะคะ สองร้อยเจ็ดสิบ กรัม แปดสิบสอง บาทนะคะ จากราคาปกติ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ ราคาเดียวราคาเดียวทุกรสเลยนะคะ ทุกรสราคาเดียวนะคะ กดสั่งซื้อในตะกร้าได้เลยนะคะ พี่สนใจกดสั่งซื้อในตะกร้าได้เลยนะคะ รสที่ขายดีนะคะ จะเป็นรสคิทแคทนะคะรสโอวัลตินนะคะรสนูเทลล่านะคะพี่สนใจกดสั่งซื้อไปได้เลยนะคะ สนใจกดสั่งซื้อไปได้เลยนะคะ หาขนมอร่อยๆให้ลูกกินนะคะ มีประโยชน์นะคะ สามารถทานคู่กับขนมปังได้นะคะพี่ สนใจกดสั่งซื้อไปเลยนะคะ มีคูปองให้นะคะ มีคูปองส่วนลดให้นะคะพี่ถูกแล้วยังมีคูปองส่วนลดให้อีกนะคะพี่หากพี่เจอตะกร้าไหนที่น้องขายแล้วถูกกว่า แปดสิบสอง บาท ให้พี่รีบกดรีบจิ้มเลยนะคะ เพราะว่าตะกร้านั้นเป็นตะกร้า flash sale ค่ะจากทางร้านนะคะ สนใจรีบกดสั่งซื้อได้เลยนะคะ